เสียง
ผมว่ามันเป็น
ในตึก
บนแน่เลย
เสียงอยู่ในตึกเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าอยู่ข้างบน
ดึกแล้วนะเนี่ย
ไม่
บนอยู่บนอยู่บน
บนเอ้ยอย่าเพิ่งไปฆ่ามันนะพี่
อย่าเพิ่งยิงมันไปนอนฟังเพลง
ไปเต้นกับมันไปเต้นกับมัน
เต้นกัน
แค่อะไรวะ
ไปเต้นกับมันไปเต้นกับมัน ปิดเพลงไปแล้ว
เพลงใหม่เปิดเพลงใหม่เปิดเพลงใหม่เปิดเพลงใหม่
ที่ผมมาเต้นกัน
ผมมาเต้นกัน
เอาเราจับเพลงอะไร
ทิ้งปืนก่อน Let go Let go Let go อ่ะ Let go now now อ่ะ
เชื่อกูมึงทิ้งปืนแล้วมึงจะไม่ตาย
Now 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 อ่ะ
เออแล้วก็เปิดเพลงซะแค่นั้นมึงก็ไม่ตายแล้ว
Now now
เออปั๊มยาให้เดี๋ยวพี่ปั๊มยาให้
คือทำไมเนี่ย
Let go
เปิดเพลงเปิดเพลง
เปิดเพลงเปิดเพลง
เพลงอะไรนะพิมพ์ชื่อได้ไหม
Let go Let go อ่ะ Let go L E T
ขอเพลงแล้ว
โอ้โหแคนมึงนี่เหมือนชื่อแคนกูเลยนะ ชื่อแคนมึงเนี่ย
สัตว์แคนก๊อฟเหรอ
ก๊อปปี้กู
แล้วมึงก๊อปแคนกูเหรอ
ก๊อฟแคนกูเหรอ
เหรอ
เอาแขน
สนายเขาใช่ไหม
อ้าว
อ้าว
ก๊อปแคนกูไอ้สัส
หาเพลงอยู่
โอ้ไปแล้วไอ
ไอ้เชี่ยบาสมึงไปยิงมันทำไมอะ
โอ้ยดูมันเอา